ซื้อเปลี่ยนแล้วไม่เป็นไรซื้อเปลี่ยนเซเว่น
เอ็นดู เอ็นดู
แฟชั่นเซเว่น
สวัสดีครับ
ไปชาเซเว่น
แฟชั่นเซเว่น อันเซเว่นเปล่า
เซเว่น
ของแม่นี่อยู่ในกระเป๋า
นี่ลำบากใจมาก
โบ
พูดถึงร้านของเรา
อะไรนะ อะไรนะ ผู้ผจญภัย
ต้องไปช่วย ช่วยเลือก
ทำไมต้องหลอก
ซื้อเมื่อวานเหรอ
แต่หอมนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วไปไหนห้องน้ำเหรอเมื่อวานไม่ได้ถ่ายรอตั้งสี่ชั่วโมง
เมื่อกี้ถ่ายแล้ว เมื่อกี้นั่งถ่ายแล้ว
นาน
พอพาทิพย์หลายรอบมากเลยนะ
ใช่ไหม
พอเติมหน้าหลายรอบแล้ว
พอมาถึงปุ๊บไม่มีจังหวะอันรีบ
พกแป้งด้วยป่ะ พกแป้งด้วยเหรอนี่พาวิ่ง
โอ้ยแล้วแล้วประเด็นคือพอคนลงมาพ่อแม่เขากอดหมดเลยนะแบบกอดใช่
ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ากังวลอะไรเลย
ข้างล่างกังวลมาก
ฉันไม่อะไรเลย ฉันชิวๆมากเลย
เหรอ เหรอ
แล้วห้องหนูอะ
กลับแล้ว เขาแค่ออก
นี่ไม่ได้ไปใช้แพ็กเกจจี
ของป้านกขายถูกมากเลยสามบาทห้าสิบ
ยังไม่กล้าเลย
มันเก่งพอพูดเท่านั้นแหละ
เออเก่งเลย
มาอย่างนี้เมื่อไหร่
ติดคำมิ้นเลย
ขอบคุณที่ตัดแถวให้นะคะ
เขาเป็นแอร์เหรอคนนั้นอะ
นี่แฟชั่นน้องโบแฟชั่นน้องโบน้องโบหันมา
พี่ตุ้มใส่ไหม
แฟชั่นเซเว่น
พี่ฟางใส่ใครอ่ะ
ยังไม่เห็นมั้ยนู่นเขาถ่ายวิวเขาไม่ถ่ายอัน
ถ่ายแบบไม่ให้คนรู้
ดูเขาถ่ายใครอะ
เดี๋ยวก็สะดุด
ถ่ายออกมา
พี่ตุ้มหน้าเอากระโปรงมาติดเหมือนโมเน่อะติด
เฮ้ยพี่ตุ้มกล้าผมโมเน่
พี่ตุ้มพี่ตุ้มหันมาหน่อยพี่ตุ้มหันมาหน่อยเจ๊ไหวไหม
โมเน่
เออคล้ายๆ
เขาเรียกว่าบ้าโมเน่
แฟชั่นเชฟไฝ่อะโบเหมือนไหม
ใส่ทำไมอะครับ
ใส่ทำไม